Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่บาคาร่าอีกแล้วผมนะห้องที่รอคอยก็มาถึงจนได้ <laughs> อันนี้คือห้องที่รอคอยเลยท่านผู้ชมนะก็คือว่าห้องรถ map สองแถวแล้วสองแถวไม่เต็มนะประมาณแถวกว่าๆเราจะชอบเล่นแบบว่า step แบบว่าตัวไหนเยอะสุดเราจะเล่นตามตัวนั้นนะตอนนี้ก็คือว่าน้ำเงินเยอะสุดเนาะ ตัวนี้ไม่น่ารอดโอ้โหไม่ป๊อกครับผมนะ ห้องที่รอคอยนะผมชอบมากเลยลักษณะห้องแบบนี้ไม่มีเสมอไม่มีเสมอปนนะผู้ชมนะ แล้วตอนนี้แดงมาอยู่สามไม้สองสี่หกแปดน้ำเงินแปดไม้ แปดสิบต่อยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาง่ายๆเลยน้ำเงินแปดสิบแดงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะตอนนี้ตอนนี้ห้องใหม่เราเล่นได้นะข้างเดียวแต่ผมไม่แนะนำนะที่ว่าห้องสี่สี่รถแมพขึ้นไปหรือห้องออกนานๆแล้วไม่แนะนำอ่ะน้ำเงินครับผมนะ <laughs> ตามแม่งเลยเอาดิมา ไม่ค่อยจะเจอนะส่วนมากถ้าเจอสองแถวก็แม่งมีเสมอติดมาด้วย แล้วแม่งเป็นคู่กันลงมาเลยดิดูดิ แล้วเราเสือกไปใส่สวน คู่แดงคู่น้ำเงินคู่น้ำเงินคู่น้ำเงินอันสุดท้ายเราแดงน้ำเงินนะ อันนี้คือแถวสุดท้ายรถแมพเลย มาน้องหมวยเดี๋ยวพี่เติมมาใหม่ <laughs> รอดไหมป๊อกให้เขาดูหน่อยป๊อกให้เขาดูหน่อยนี่ไงล่ะป๊อกสิบเป็นยังไงล่ะเออแปดหลังสวย <laughs> อ่าไม่ชัวร์ด้วยเอาดีแต้มสีไม่ชัวร์ก็แล้วแต่ครับผมนะแล้วแต่ครับผม โอ้แม่งโดนเฉยอ่ะแม่งตัดความคิดคนเลยนะเห็นไหม ตั้งแต่แถวหนึ่งยันแถวห้าแม่งเป็นคู่แดงคู่น้ำเงินยาวมาพอถึงแถวสุดท้ายปุ๊บน้ำเงินแดงน้ำเงิน อ่ะเหมือนเดิมผมนะเราตามน้ำเงินต่อไปครับผม มีโอกาสไหลนะแบบนี้มีโอกาสไหลนะ มันเริ่มมาตั้งแต่ต้นเกมเลยเห็นไหมแดงออกตาหนึ่งที่เหลือน้ำเงินไหลไหลปุ๊บมาลงแดงอีกสองไม้ มีโอกาสครับผมนะมีโอกาส เล่นแม่งไม้หนักๆเลยท่านผู้ชมนะ กว่าจะได้เจอห้องแบบนี้ก็เอ้าเรียบร้อยป๊อกเก้าโอ้โหเรียบร้อยกว่าจะได้เจอแบบนี้ก็โอ้โหหายากอยู่เหมือนกันนะ อ่าโอเคครับผมสวยงามถ้าเกิดว่าเราเล่นรถแมพตาม step คู่ขี้อย่างนี้มันเล่นยากนะสองแถวแถวครึ่งหรือสองแถวหรือสามแถวนี่เล่นยาก แล้วอ่านยากด้วยแล้วผมอธิบายไป เอฟ ซี จะไม่เข้าใจนะอ่ะน้ำเงินต่อเนื่องครับผมนะ <laughs> ไม่น่ารอด <laughs> เอาดิ ถ้าเกิดมันสุดหกไม้แล้วแม่งต้องมีแถมแน่มันต้องวนมาเป็นเจ็ดไม้แปดไม้คุณผู้ชมนะ ต้องเป็นตัว L แน่ ส่วนมากไม่เคยเห็นแบบนี้นะก็เจออยู่แต่เจอไม่บ่อยนะถึงหกแถวแล้วตัดเปลี่ยนเลยไม่น่าจะใช่ เอาเอามีคิดหนักครับผมนะเอามีคิดหนัก อาเจ็ดแต้มเอาปอกเก้าสวยงามมาดิเออโอ้โหเน้นเน้น <laughs> กำไรแม่งมาเร็วมากสิบกว่าเท่าเอาดิโอ้โหจิ๊บจิ๊บเห็นไหมล่ะทำมือจิ๊บจิ๊บโอ้โห ยังมีอารมณ์ขันอยู่ครับผม เอาเอาเอาอะไรน้ำมูกไหลโอ้ยอะ โอเคผมเราเราจะลองเดินนะเห็นไหมสองสามสี่ห้ามันเหมือนกันลองเลยน้ำเงินมาอีกแน่ <laughs> ตามน้ำเงินต่อครับผมเอาดิ บางทีแม่งใช้ได้ผลนะแล้วก็ไม่ปวดหัวด้วยแต่พยายามหาห้องสองแถวนะหรือแถวกว่าๆอย่าไปหาห้องสี่แถวนะสี่แถวขึ้นไปอย่างเงี้ยพอมันออกนานปุ๊บตัวร้ายบอกว่าให้ตามสีที่เยอะสุดเลยอย่างนี้โหไม่ใช่ครับผู้ชมนะต้องต้องแรกๆต้องต้นต้นเกมเฮ้ยเฮ้ยมันจะป๊อกหรือเปล่ามันจะป๊อกหรือเปล่าอย่าใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นพอได้ต่อใบสามหน่อยอ้าโอเคผมนะเอ้าเจ็ดแต้ม <laughs> เออเอาแล้วไง เอาแล้วไงสวยงามโอ้โหแม่งน้ำเงินไหลยาวโอ้โหว่าแล้ว เอาเอาโอ้โหเป็นจังไดครับผมมียิ้ม <laughs> ยิ้มแบบเจ็บช้ำอยู่ในอกครับผมนะ เอาตอนนี้หมื่นสามโอ้โหกำไรหมื่นอัพครับผม น้ำเงินต่อครับผม โอ้โหเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่ว่าเป็นคนชอบคิดอ่านรถแมพหรืออ่านสามเกลอนี่เจ็บบอกเลยว่าเจ็บตัวแน่ถ้าเกิดไม่เอา step นี้ไปใช้นะบางทีมันต้องใช้นะผู้ชมนะแล้วก็ไม่ใช่แค่ฟลุกนะคือผมทำหลายคลิปมากเลยหลายรอบมากที่ว่าเดินสีเดียวอ่ะ เอาเอาเอาหนึ่งแต้มยังไงต่อ ยังไงต่อยังไงต่อยังไงต่อเจ็ดแต้มอยู่เอาแล้วเอาแล้วยังไงยังไง ยังไงยังไงโอ้โห เริ่มมาแล้ว เริ่มแล้วเสมอเริ่มมาแล้ว โอ้โหเริ่มไม่น่าจะไปต่อแล้วผมนะแบบนี้โอ้โหเนาะถ้าเสมอมานี่คือมันเป็นจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะผมขอพอแล้วกันเนาะก็จบกันเพียงเท่านี้ครับผมนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ